ยังกินชีวิตตังอิทวาหุรังวาสาเคสุวายังรัตนังปณิตังนโนสมังอาทิตถา
สุนัขขาตังสุมังคลังสุปะปาตังสุติ สุกันโนสุมโหตโตจตุเยตังพรามจาลิสุปทาขินัง วาจากามังปทาขินังปทาขินังมโนกามัง ปทาขินาปทาขินานิกตวานลพันตันปทาขิเนภวตุสาพมังคลังลาคันตุสาพเทว สาพพุทธาม นัตตาโสทีภวันตุเตภวตุสาพมัง ตุสัพพเทวตาสัพพธัมมา นัตตาโสทีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลา พระเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัตตาโสทีภ วันตุเต
ไปไง นะเอารถเก่ารถใหม่ละ
เชิญครับ คันเดียว
ไม่ไปกับรถเหรอ
รถบัสนะ
กลับถึงไหมเนี่ย
ไม่ถึงห้าโมงเพราะว่าจะถึงว่าสองโมงมันไม่ได้ไปเที่ยวติดงานครับ ประมาณห้าโมงเนี่ยถ้าไม่ติดอะไรนะ
ผมก็ไปรับตรงนี้เลยก่อนเลย เพิ่มนิดนึง
ติดที่นี้ ไม่ได้ไปญี่ปุ่นนะ
อ่า รับมาใส่เยอะแยะ
จริง
<laughs>
ไม่มา
ด้วยบุญกุศลที่ข้าพเจ้าทั้งหลายได้กระทำข้าพเจ้าทั้งหลายขอนอบน้อมถวายบูชาสมเด็จพ่อขอให้สมเด็จพ่อมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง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 สาธุครับแข็งแรงแข็งแรงครับแข็งแรงแข็งแรงทุกทุกท่านเลยครับแข็งแรง